อ่ะสวัสดีครับผมวันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วนะครับผมวันนี้ก็มา อ่าแนะนำนะผมวิธีการทำกัญชานะผมแล้วก็โปรเซสกัญชาแล้วก็ไปขายนะผม แต่ขายกัญชานะผมต้องมีตำรวจสองคนนะ ไปเก็บกัญชานะผมต้องมีตำรวจขั้นต่ำหนึ่งคน ส่วนกัญชานะผมมีอยู่ที่ตู้เยอะนะผมเดี๋ยวไปดูกันว่ามีเยอะขนาดไหนนะ กัญชาก็มีอยู่สองร้อยกว่าใบนะแต่ผมจะพาไปเก็บใหม่นะผมเพื่อ อ่า หลายๆคนอยากไปเก็บนะผมไปเดี๋ยวไปดูกันนะผม อ่าจุดกัญชานะผมก็มีหลายๆคน จุดกัญชาก็มีหลายๆคนเคยแจกมาหมดแล้วนะผม อ่าแต่อันนี้ผมจะมาทำคลิปแจกอีกทีนะผมนี่ก็ นี่นะผมผมจะมาร์กไว้แถวนี้เลยนะผมนี่ปะขับรถกันนะผม ไปดูกันนะผมว่าจุดขายกัญชาไอ้จุดเก็บกัญชาจะเป็นแบบไหนนะผมไปไปดูกัน ฮะครับผมก็มาถึงไร่กัญชานะผมส่วนอุปกรณ์การเก็บนะไม่มีอะไรนะผมตัวเปล่าๆก็เก็บได้เลยนี่ แต่ต้องอย่างน้อยมีตำรวจหนึ่งคนนะผมต้องมีตำรวจอยู่หนึ่งคนนะ อ่าผมก็จะเก็บไปห้าใบนะผมคือห้าใบเราจะโปรเซสกัญชาได้หนึ่งแพ็คนะเพื่อจะไปขายกับ เอ็น พี ซี นะผม อ่าส่วนใครต้องการยาแดงนะผมมาติดต่อที่ผมได้นะผมขายเม็ดละสามร้อยห้าสิบ เงินเขียวนะผม สามร้อยห้าสิบบาทนะผมเงินเขียวนะ เนี่ยผมก็จะเก็บห้าใบนะแล้วก็เดี๋ยวไปโปรเซสกันนะผม ต้องมีตำรวจนะผมถึงจะเก็บได้นะ ใบกัญชาก็จะเป็นประมาณนี้ นี่นะผมเป็นรูปใบกัญชาเลย ไปครับผมอีกสองใบ จะมีตำรวจอยู่นะผมแต่ถ้าตำรวจพอนะแต่ผมจะพาไปขายด้วยนะผม ว่าจะขายได้หรือเปล่าหรือจะโดนจับติดคุกอะไรยังไงนะผม อ่าสุดท้ายนะผมนี่ ห้าใบก็จะได้หนึ่งแพ็คนะ กัญชานะผมเราโดนจับจะโดนโทษน้อยกว่ายานะผมแต่เราจะขายได้ถูกกว่า อ่าตอนนี้ก็ได้ห้าแพ็คนะผมบ่าเดี๋ยวไป process กันนะผมส่วนจุด process ตรงไหนนะ เดี๋ยวมาดูกันนะผม อ่าจุด process กัญชาก็อยู่นี่เลยนะผม area เลยนะนี่ ตรงนี้ นะผมนี่เดี๋ยวผมจะมาแค่ตรงนี้พอ ไปกันนะผมขับรถไปดูกันนะผม ไป อ่าเราก็มาถึงจุด craft แล้วนะผม คือจุด craft นะก็ต้องใช้ตำรวจเหมือนกันนะผมนี่เราลงมาใน area นะผมเราก็ต้องวิ่งไปอีกนิดนึงนะผมไปเดี๋ยวไปดูกัน นี่ครับผมจุด craft กัญชาก็อยู่ตรงนี้นะห้าใบจะได้หนึ่งแพ็คนะครับผม อ่าตอนนี้มีอยู่ห้าใบนะแต่ craft เสร็จแล้วก็จะเป็นแพ็คนะผมที่จริงแล้วครับข้างบนก็ได้นะไม่ต้องลงมานะผม สามารถจอด craft ข้างบนได้เลย ไปครับผมไป craft กัน นี่ครับผมกำลังแปรรูป อ่า เว็บแพ็คว่า ประมาณนี้กัญชาแพ็คนะผมเอาง่ายๆ นี่ครับผมก็จะได้มาหนึ่งแพ็คนะอันนี้เราก็สามารถไปขายกับ เอ็น พี ซี ได้แล้วนะผม ก็เดี๋ยว ผมจะขึ้นไปดูข้างบนนะว่าจะคราฟตรงไหนได้นะผมไปเดี๋ยวไปดูกัน แต่ที่จริงมันข้างบนได้นะ มันต้องหาจุดนะผม ผมก็จำไม่ได้แล้วมันอยู่ประมาณไหน อ่า ครับผมลงไปค้างข้างล่างก็ได้นะครับผม ง่ายดีก็เป็นอันเสร็จนะผมสำหรับการแพ็กกัญชานะ ไปครับผม เดี๋ยวไปดูวิธีการขายกัน ส่วนจุดขายนะผม จุดจะอยู่ที่ในเมือง แอล เอส นะ อยู่ในทั้งเมืองใน แอล เอส เลยนะผม เราต้อง วิ่งหาเอานะ ก็เป็นจุดเดียวกับที่เราขายยานั่นแหละครับผม ไปเดี๋ยวผมจะพาไปขายนะ ผมมาดูว่าจะได้ราคาเท่าไหร่ แล้วก็ขาย เป็นยังไงนะ ไปเดี๋ยวไปดูกันนะผม อันนี้ก็เสร็จแล้วนะผม เหลือไปขายอย่างเดียว ไปเดี๋ยวไปดูกันครับ อ่า สวัสดีครับผมก็เจอ เอ็น พี ซี นะผม หาขับหามาตั้งนานนะ โคตรนานเลยนะผม ก็ทำการคลิกเลยนะผมนี่ มันก็มีให้เลือกนะ เป็นขายกัญชา ขายยา แล้วก็ขาย อันนี้ยังไม่มานะผม กำลังจะมาเร็วๆนี้นะ แล้วก็กดขายกัญชาไปเลยนะผม อ้าว ชิบหาย โอ้ย ตำรวจไม่เพียงพอนะผม ตำรวจน่าจะแคสหรือเปล่านะ อุตส่าห์หามาตั้งนานนะผม พอเจอปุ๊บตำรวจไม่เพียงพอ ก็เอาเป็นว่าขายกัญชาก็เป็นประมาณนี้นะผม เราหา เอ็น พี ซี ขายยาครับผม แล้วก็เอามากดขายนะ แล้วก็เลือกว่าขายขายเวทนะครับผม นี่ เนี่ยครับผม กด เอฟ หนึ่ง นะ แล้วก็คลิกที่ตัวมันนะผม นี่แล้วกดเลือกขายเวทนะ ตำรวจน่าจะออกหรือเปล่า เดี๋ยวผมไปดูใน Discord แป๊บนะครับผมว่าตำรวจเขายังอยู่หรือเปล่า เขาแคสหรือว่าเขาออกเกมไปแล้วนะผม แต่ผมไปดูสักครู่นะครับ ตำรวจในดิสมีคนเดียวนะผม ผมว่าจะขายให้ดูสักหน่อยนะ โคตรเซ็งนะผม มันต้องใช้ตำรวจสองคนนะ อันนี้น่าจะเป็นตัวซ้อนด้วยนะผมนี่ ก็มีขายเวทนะผม แล้วก็ขายเขาเรียกว่าอะไรโค โคอะไรอะโคล่า โคค่า โคเค โคอะไรก็ไม่รู้นะผม โคล่า ไม่ใช่ล่าดิตัว อี นะผม โคอะไรอะคืออะไรไม่รู้แต่เนี่ยมันยังไม่มานะผม ยังยังไม่มา ส่วนอันเนี้ยก็เป็นยาแดงที่ผมชอบขายประจำ อันนี้เป็นขายกัญชานะผมนี่ มันต้องใช้ตำรวจสองคนขึ้นไปนะ ตอนนี้มีแค่หนึ่งคนนะ ผมขายไม่ได้นะ และผมขา โอ้ยผมขับรถหา เอ็น พี ซี โคตรนานเลยนะผม เมื่อมาเจอ เอ็น พี ซี ปุ๊บ ตำรวจไม่อยู่โคตรเซ็งเลย แต่ผมจะลองรออีกสักพักนะผม ถ้าตำรวจสองคนเมื่อไหร่ เดี๋ยวผมจะมาขายให้ดูก่อน ขายให้ดูนะผม หรือว่าถ้าไม่มีตำรวจก็จบเพียงเท่านี้นะผม คลิปก็คือวิธีการ เก็บกัญชาการโปรเซสก็ประมาณนี้ครับผม ส่วนการขายก็ต้องไปหาจุดกันเอาเองนะ จุดก็อยู่ทั่วเมือง แอล เอส นะผมขับลองขับรถหากันดู อ่า เมื่อก่อนที่ผมขายนะ เรทก็อยู่ สี่ร้อย ถึง เจ็ดร้อย นะผมขายกัญชานะ แล้วก็ยาแดงก็ เก้าร้อย ถึง หนึ่งพันสองร้อย นะผม เรทเป็นเงินแดงนะผมก็ประมาณนี้ เอาตำรวจสองคนแล้วนะผม มาขายให้ดูเลย มาดูนะครับผม เฮ้ย หัวโล้นแย่งอีกนะผม นี่ครับผม ก็ทำการขายแล้ว โอ้โหมาเงียบๆนะผมหัวโล้น ก็เดี๋ยวมาดูกันครับว่าจะขายได้ไม่ได้นะ ขายได้แค่ครั้งเดียวนะผมต่อหนึ่งตัว ขอให้สำเร็จ
พี่ครับพี่ครับ
หาได้แปดร้อยเลยนะผม อ่าว่าไงครับ
พี่พี่กำลังทำอะไรอยู่ครับ
หาขายขายกัญชาครับผมขายกัญชา เมื่อกี้ตกใจหัวโล้นมากนะผมไม่รู้มาจากไหนนะ อ่าบางทีเขาก็สงสัยนะผมว่ามาทำอะไรเหมือนตอนที่ผมเข้ามาเล่นแรกๆนะผมก็งงนะผมว่ามันคือตัวอะไรนะมายืนอยู่ตาม หลบๆซ่อนๆนะผม อ่าการขายกัญชาก็มีประมาณนี้นะผมไม่ยากนะผมไม่ยากแต่ขายกัญชามันก็จะได้น้อยหรือเปล่านะแต่นี่ได้มาแปดร้อยนะงงเลยนะผม มันน่าจะเรทน่าจะอยู่ประมาณ ห้าร้อยถึงเก้าร้อยหรือเปล่า อันนี้ผมก็ไม่ทราบนะแต่นี้ผมขายได้มาแปดร้อยเงินแดงเลยนะผมนี่ แปดร้อยชิวๆเลยนะผม สบายเลยนะผมสำหรับคนที่อยากขายกัญชาก็ประมาณนี้นะผมลองหาขายดูลองหา อ่า เอ็ม พี ซี ดูนะผมก็ประมาณนี้ส่วนใครอยากได้ยาแดงผมมีขายนะผมเม็ดละสามร้อยห้าสิบบาทนะผมเป็นเงินเขียวนะ อ่าครับผมสามารถหาผมเจอได้ที่อ่าทำข้าวเลเบลประมาณนี้นะผม สำหรับที่นี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับผมถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดไลค์ด้วยนะผมขอบคุณครับ